สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้จะพามาดู เกียร์รถ FUSO ว่าเกียร์เขาจะเป็นแบบไหนไปดูกันครับ แปด นี่หนึ่ง
อันนี้หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่
สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
มี10เกียร์เลย
ใช่แล้วก็ถอยก็จะมีสองเกียร์
ถอยมีสองเกียร์
ถอยช้า ถอยเร็ว
อ๋อ อันนี้เขาเรียกเกียร์อะไรพี่พอรู้ไหม
เกียร์อีตัน
เกียร์ตั้น
ใช่
ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเกียร์ รุ่นนี้ เกียร์ตั้น อีกคันหนึ่งมันมีไดอยู่ข้างๆเนี่ย
ของผมไม่มี
แต่อีตันรุ่นนี้มันเป็น10เกียร์
ใช่
อ๋อแล้วอีตันอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น low high
อันนี้ก็ low high เหมือนกัน พี่
low high แบบดีดหัว
ครับ
อันนี้ดีด
ไอ้ดีดข้างๆเขาเรียกสปรินเตอร์
อ๋อสปรินเตอร์
น่าจะเป็นตัวเครื่อง240
อ๋อ
ของผมมันเครื่อง270มันจะเป็นเกียร์ตัวนี้
โอเคเดี๋ยวพี่ลองไล่ผมใหม่ที่นึง เที่ยวนึง
หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
10เกียร์ เกียร์ถอยเข้ามานี่ส
ใช่
องเกียร์ มัน
ถอยช้า ถอยเร็ว
มี low มี high ถอย low กับถอย high
ใช่
โอเค ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับเกียร์
อีตัน
เกียร์ตั้น แต่หัวหอยหลงใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟูโซ่ รุ่นนี้เขาเรียกฟูโซ่อะไรพี่
ถ้าศัพท์เชียงกงเขาเรียก629
629
ใช่ครับ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับเกียร์ ฟูโซ่ 629 ครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปดีๆต่อไป ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ